ปัญหามันเยอะมากสำหรับผิวผู้หญิงอย่างเรานะคะทาดา จิ๋วแต่แจ๋วมากๆค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนขอพบกับแยม Happy Yammy Story กันอีกแล้วนะคะ เย่เพื่อนๆคะ ปีนี้แยมก็ขึ้นเลข 3 แล้วนะคะ แน่นอนว่าหลายๆคนนะคะ ใครที่อายุ 30 ขึ้นไปเนี่ย เริ่มจะมีริ้วรอยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใต้ตานะ หรือว่าร่องแก้มนะคะ มันรู้สึกแบบทำให้เราแก่ลงไม่มั่นใจอะแล้วยิ่งถ้าอายุเยอะขึ้นอะสภาพผิวหน้ามันก็จะแย่ลงนะคะ บอกเลยว่าแยมอะมีปัญหาเรื่องสภาพผิวเหมือนกัน คือหลังๆอะจะเริ่มมีแบบริ้วรอยที่ตาแล้วนะร่องแก้ม แล้วก็จริงๆอะแยมเป็นคนผิวมันแต่แยมอะมีผิวหน้าที่แห้งนึกออกปะคือแยมก็ต้องคอยบำรุงต่างๆ เพื่อแบบให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้านะคะ นั่นแหละทุกคนปัญหามันเยอะมากสำหรับผิวผู้หญิงอย่างเรานะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะทุกคนแยมมีตัวช่วยจ้า นั่นก็คือทาดา เซรั่มลดเลือนริ้วรอย Vichy Peptide-C Ampoules นะคะ เปิดมาข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่มันจะเป็นแอมพูแบบนี้นะ หลอดเล็กๆ ซึ่งแผงหนึ่งเนี่ยมันจะมี 10 หลอดนะคะยังได้กล่องที่มีทั้งหมด 3 แผงก็คือจะมี 30 หลอดของเจ้าแอมพูตัวนี้นะคะ ตัวนี้แยมได้ทดลองใช้ประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ ก็เริ่มสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงของผิวว่าริ้วรอยเนี่ยมันเริ่มลดเลือนลง ผิวมันดูกระจ่างใสขึ้น ดูเนียน ดูเด้งฟู ดูอิ่มน้ำมากขึ้น เพราะว่ามันช่วยทำให้ผิวเราชุ่มชื้นด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อเซรั่มกันก่อนนะคะทุกคน เนื้อเซรั่มจะเป็นเนื้อน้ำนะคะ แล้วก็มันจะรู้สึกว่าแบบบางเบาซึมผิวไวไม่มันนะ ตอนแรกอะนึกว่าเนื้อมันแบบมันไง แต่ว่าพอทาไปกับผิว ทาไปกับหน้าของเราอะจะบอกเลยว่ามันซึมไวมากแล้วก็ไม่รู้สึกมันหรือว่าเหนอะหน้าเลยนะคะ โอเค ไม่พูดเยอะแล้วเราไปดู before after กันดีกว่าว่าใช้มา 1 สัปดาห์เนี่ย ผิวหน้าก่อนใช้กับหลังใช้ของแยมอะเป็นยังไงกันบ้าง
นี่ก็คือวันแรกที่ใช้นะคะ จะสังเกตว่าหน้าแยมเนี่ยช่วงหน้าผากมันดูมีริ้วรอยหมองคล้ำแล้วก็ไม่สดใสนะคะ ตัวนี้แยมจะใช้ทาหลังล้างหน้าตอนเช้าและตอนเย็นค่ะ วันที่ 7 ของการใช้นะคะ จะสังเกตว่าผิวหน้าดูดีมากขึ้น หน้าดูเรียบเนียนมากขึ้น ดูกระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็ริ้วรอยดูลดเลือนลงค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างวันแรกกับวันที่ 7 ของการใช้เซรั่มตัวนี้ค่ะ แยมรู้สึกว่าผิวหน้ามันดูกระจ่างใสมากขึ้น ดูชุ่มชื้นอิ่มฟูมากขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าริ้วรอยเนี่ยมันลดเลือนลงไปนิดนึง คิดว่าถ้าใช้ต่อเนื่องไปนานๆนะคะ มันก็จะลดลงไปอีกค่ะ
เห็นวิชี่หลอดเล็กขนาดนี้นะ บอกเลยว่ามันจิ๋วแต่แจ๋วมากๆค่ะ เพราะว่ามันมีส่วนผสมทั้งหมด 4 โมเลกุลจ้า อย่างแรกเนี่ยก็คือ peptide complex นะคะ ซึ่งมันจะดูแลปัญหาริ้วรอยอย่างล้ำลึก คือแบบให้ริ้วรอยมันดูตื้นขึ้น ดูจางลงไปในที่สุดนะ ส่วนผสมที่ 2 ก็คือวิตามินซีที่มีความเข้มข้นถึง 10% เลยนะ คือตัวนี้ทำให้ผิวหน้าเราดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ทำให้ริ้วรอยดูลดเลือนลงด้วยนะคะ อย่างที่ 3 คือ hyaluronic acid นะคะ ก็คือกรดไฮยาลูโรนิกที่ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยชุ่มชื้นมันกักเก็บน้ำให้ผิวนะ คือส่วนผสมเนี้ยจะขาดไม่ได้เลย ยิ่งถ้ารู้ว่าผิวแห้งนะคะ ยิ่งต้องใช้ค่ะทุกคน แล้วตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือน้ำแร่วิชชี่จ้า เป็นน้ำแร่ภูเขาไฟวิชชี่นะ ซึ่งทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองค่ะ คือบอกเลยว่าสีส่วนผสมเนี้ยมารวมกันอะเรียกว่าแบบ perfect มากเลยนะเพื่อนๆ ส่วนใครที่กลัวว่าผิวหน้าฉันจะแพ้ไหมสิวจะขึ้นไหมผื่นจะขึ้นไหมก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยอ่อนโยนมากไม่ระคายเคืองผิวนะทุกคน ไม่มีส่วนผสมของสีพาราเบนหรือว่าน้ำหอมนะ เพราะฉะนั้นผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้แน่นอนค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญของ Vichy Peptide-C Ampoules นะคะ นั่นก็คือนี่เลย บรรจุภัณฑ์ของมันนะคะทุกคน ตัวนี้มันทำจาก Amber Glass จ้า มันจะช่วยกักเก็บประสิทธิภาพของเนื้อเซรั่มให้มีความเข้มข้นยาวนานนะคะ ที่สำคัญนะคะ มันจะช่วยปกป้องเนื้อเซรั่มจากแสง UV ออกซิเจน แล้วก็สารปนเปื้อนต่างๆนะคะ รับรองว่าประสิทธิภาพของเนื้อเซรั่มเนี่ยเต็ม max แน่นอนค่ะ
วิธีใช้ก็ไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆ เพียงแค่เอาทิชชู่นะคะ มาคลุมด้านบนหัวค่ะ แล้วก็หักออกเล็กน้อยนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยจ้า เห็นไหมงั้นก็สวมปลอกพลาสติกแล้วก็บีบใช้ได้เลยนะคะ ใช้ 1 แอมพูต่อ 1 วันนะ ครึ่งหนึ่งตอนเช้าแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งตอนเย็นค่ะ
ถ้าใครที่กำลังเจอปัญหาหน้ามีริ้วรอยนะคะ ดูแห้งดูหมองคล้ำเนี่ย บอกเลยว่าตัวนี้ช่วยได้ทุกคน Vichy Peptide-C Ampoule มี 2 แบบนะคะ แบบ 10 แอมพูกับ 30 แอมพูจ้า ถ้าแบบ 10 แอมพูนะคะ ราคา 1,200 บาท หาซื้อได้ที่วัตสันค่ะ หรือถ้าแบบ 30 แอมพูที่หนาแบบนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 2,290 บาทจ้า หาซื้อได้ที่ Eve and Boy หรือว่าซื้อออนไลน์ได้ที่ Shopee Lazada นะคะ แล้วอย่าลืมไปลองใช้กันนะคะเพื่อนๆ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ